สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอหัวข้อที่เหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆ แล้วเป็นหัวข้อที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของใครหลายๆ คนได้ นั่นคือ ความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน พลังของรู้ตัว ผมอยากให้ทุกคนลองฟังวันนี้แบบไม่ต้องรีบตัดสินว่ามันจะช่วยฉันได้จริงไหม ขอให้เปิดใจนิ่งๆ แล้วฟังด้วยความรู้ตัว เพราะวันนี้เราจะค่อยๆ เห็นว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนจากโชค ไม่ได้เปลี่ยนจากสิ่งภายนอก แต่มันเปลี่ยนจากภายใน จากความคิดที่เราคิดเป็นประจำนี่แหละครับ ตอนที่ 1 ทำไมความคิดถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เคยสังเกตไหมครับว่า ในหนึ่งวันเราคิดอะไรซ้ำๆ อยู่แค่ไม่กี่เรื่อง และไอ้เรื่องที่เราคิดซ้ำๆ นี่แหละ กลายเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตเรา เหตุผลมีอยู่ง่ายมาก ความคิดเท่ากับความรู้สึก ความรู้สึกเท่ากับการกระทำ การกระทำเท่ากับนิสัย นิสัยเท่ากับชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆ เลยนะครับ วินัยตัวอย่างจริง คนที่คิดว่า ฉันทำอะไรก็ไม่เก่งหรอก ไม่น่าจะสำเร็จ ช่วงแรกเป็นแค่ความคิดแวบหนึ่ง แต่พอคิดซ้ำๆ ไม่นานกลายเป็นความเชื่อ สุดท้าย เขารู้สึกไม่มั่นใจ เขาไม่กล้าลงมือทำ เขาเลี่ยงโอกาส เขาไม่ไปสมัครงานใหม่ ไม่ลองธุรกิจใหม่ ไม่กล้าพัฒนาตัวเอง ผลสุดท้ายคือ ชีวิตไม่ขยับ ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะความคิดมันขังเขาอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนเพียงแค่ความคิดว่า ฉันอาจจะทำได้ ลองดูก่อนก็ได้ อารมณ์เปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน เขาเริ่มลอง เขาเริ่มขยับ เขาเริ่มลงมือ เขาเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยทำ และนี่คือจุดที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนทิศทาง ตอนที่ 2 พลังของรู้ตัวคืออะไร หลายคนคิดว่าการรู้ตัวคือการนั่งสมาธิแบบเคร่งครัด แต่จริงๆ แล้ว การรู้ตัวคือการเห็นความคิดตัวเองแบบไม่เผลอตามความคิดไป ง่ายๆ คือ รู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไร และรู้ว่าความคิดนี้กำลังพาเราไปทางไหน เหมือนเราอยู่บนถนน ความคิดก็คือรถ ส่วนเราน่ะคือคนขับ แต่ปัญหาคือหลายคนปล่อยให้รถมันขับเอง จะไปซ้ายก็ไป ไปขวาก็ไป ไม่เคยดูเลยว่ามันพาเราไปชนกำแพงหรือเปล่า การรู้ตัวจึงเหมือนจับพวงมาลัยคืนมา แล้วเริ่มขับชีวิตไปทางที่เราอยากไปจริงๆ ตอนที่ 3 ความคิด 3 แบบที่เปลี่ยนชีวิตคนเราได้ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ 3 แบบนี้ เพราะชีวิตของเราขับเคลื่อนด้วยความคิด 3 แบบนี้ทุกวัน 1. ความคิดแบบบ่นแบบเหยียดตัวเอง เช่น ฉันแย่จัง เดี๋ยวก็ผิดพลาดอีกเหมือนเดิม ไม่มีทางสำเร็จหรอก ความคิดแบบนี้เหมือนใส่โซ่ตรวนตัวเองก่อนจะเริ่มเดิน 2. ความคิดแบบปฏิเสธความจริง เช่น เดี๋ยวค่อยเริ่มละกัน ไว้พร้อมก่อน โชคน่ะมันไม่เข้าข้างฉันหรอก มันทำให้เราชะลอชีวิต ทั้งที่เรื่องจริงคือ ความพร้อมไม่มีวันมาถ้าคนไม่เริ่ม 3. ความคิดแบบพัฒนา เช่น ลองก่อนไม่เป็นไรถ้าพลาด ทุกอย่างฝึกได้ เริ่มจากเล็กๆก็ได้ ขอแค่เริ่มวันนี้ ความคิดแบบนี้จะเปิดประตูชีวิตทำให้เรากล้าทำสิ่งใหม่ และผลลัพธ์จะเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด ตอนที่ 4 ตัวอย่างชัดๆ คนสองคนที่ชีวิตต่างกัน เพราะความคิดต่างกัน ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ คนที่ 1 คิดว่าฉันเก่งไม่พอ ผลคือ ไม่สมัครงานใหม่ ไม่ลองเรียนทักษะใหม่ กลัวโดนวิจารณ์ ชีวิตอยู่ที่เดิม 5 ปีติด คนที่ 2 คิดว่าไม่เก่งก็ฝึกได้ ผลคือ เรียนออนไลน์หนึ่งคอร์ส ลองทำงานเล็กๆก่อน เอางานไปให้เพื่อนช่วยติ สมัครงานใหม่ ปีเดียวรายได้เพิ่ม 30-50% เขาไม่ได้เก่งกว่าตอนเริ่ม แค่คิดต่าง เลยทำต่าง และสุดท้ายชีวิตเลยไม่เหมือนเดิม ตอนที่ 5 เทคนิคเห็นความคิดของตัวเองแบบง่ายที่สุด ผมมี 3 วิธีที่ใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน วิธีที่ 1 หยุด 3 วินาทีก่อนตอบสนอง ทุกครั้งที่อารมณ์มา ความคิดจะวิ่งก่อน แต่ถ้าเราหยุดเพียง 3 วินาที เราจะเห็นเลยว่าความคิดเรากำลังพาเราไปทางไหน เช่นกำลังจะบ่น พอหยุดจะเห็นว่าจริงๆ เราแค่เหนื่อยกำลังจะประชด พอหยุดจะเห็นว่าจริงๆ เราอยากบอกความรู้สึกกำลังจะท้อ พอหยุดจะเห็นว่าแค่กลัว หยุดแค่ 3 วินาที แต่ช่วยชีวิตเราได้เป็นปี วิธีที่ 2 ถามตัวเองว่า ตอนนี้ความคิดแบบนี้กำลังพาฉันไปทางที่ฉันอยากไปไหม นี่คำถามทรงพลังที่สุดคำถามหนึ่ง และจะทำให้คุณรู้เลยว่า ความคิดที่กำลังวนในหัว มันช่วยคุณหรือทำร้ายคุณกันแน่ วิธีที่ 3 เปลี่ยนจากคิดลบเป็นคิดพัฒนา ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคิดบวกแบบโลกสวย แต่เปลี่ยนเป็นคิดให้พัฒนา ตัวอย่าง จาก ฉันทำพลาดอีกแล้ว เปลี่ยนเป็น พลาดตรงไหนและแก้ยังไงได้บ้าง จาก ฉันสู้เขาไม่ได้ เปลี่ยนเป็น ฉันขาดทักษะอะไร อยากเริ่มฝึกจากตรงไหนก่อน จาก ฉันไม่เก่งเลย เปลี่ยนเป็น ตอนนี้ยังไม่เก่งแต่ฝึกได้ ตอนที่ 6 แบบฝึกหัด 7 วันเปลี่ยนชีวิตด้วยการรู้ตัว ผมอยากให้คุณลองทำ 7 วันนี้ แล้วดูว่าชีวิตเปลี่ยนยังไง วันที่ 1 จับความคิดลบให้ได้หนึ่งครั้ง แค่เห็นมันยังไม่ต้องแก้ วันที่ 2 หยุด 3 วินาทีก่อนตอบใครสักคน จะเห็นว่าหลายครั้งเราตอบเพราะอารมณ์ไม่ใช่สติ วันที่ 3 เขียนความคิดลบหนึ่งเรื่อง และเขียนคำตอบใหม่แบบพัฒนาต่อท้าย จะเห็นว่าปัญหาแก้ได้ง่ายกว่าที่คิด วันที่ 4 เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับตัวเองหนึ่งประโยค จากฉันแย่เปลี่ยนเป็นฉันกำลังฝึกอยู่ วันที่ 5 ท้าทายตัวเองเรื่องเล็กๆหนึ่งอย่าง เช่นทำงานที่กลัว ทำเรื่องค้างคา ปิดงานเก่าๆ วันที่ 6 มองหาสิ่งดีๆ วันละ 3 อย่าง ช่วยปรับโหมดจิตใจให้เห็นว่าโลกไม่ได้เลวร้าย วันที่ 7 คุยกับตัวเองว่า อาทิตย์นี้ความคิดของฉันพาฉันไปไหน นี่คือการสรุปอย่างมีพลังที่สุด และทำให้เห็นเส้นทางชีวิตที่แท้จริง ตอนที่ 7 ปิดท้าย ชีวิตเราเปลี่ยนได้ทุกวัน ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ สุดท้ายนี้ผมอยากให้จำแค่ประโยคเดียว ความเชื่อที่เราเลือกเชื่อเป็นกรอบโลกของชีวิตเรา เราไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แค่เปลี่ยนความคิดทีละนิด จากดูถูกตัวเองเป็นโอบอ้อมตัวเอง กลัวเป็นกล้าลอง โทษตัวเองเป็นเรียนรู้ เลี่ยงเป็นลงมือ คิดลบเป็นคิดพัฒนา แค่ตรงนี้เส้นทางชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทันที เพราะสุดท้ายความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน และการรู้ตัวคือกุญแจดอกแรกของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้วันนี้เลยครับ